เบิ่งพี่น้อง ดูฝีมือมัน ก็นึกว่าทำไมมันหวงอะไรกันวะงึมงำงึมงำอยู่ไปตากผ้าอยู่ มันไปคาบปลาหมอขึ้นมาจากบ่อ มึงลงไปคาบตอนไหนลูก เอ้อ พ่อทำไมไม่เห็นหรือมันบืนขึ้นมา ปลาหมอก็ เช็ดบักกังดองเลย โอ้ย อ่า ดูเด้ไอ้นั่นก็ดูไอ้นั่นก็นั่งเฝ้า ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็ มันจะขาคอบ่ต้องกิน ดูดิ ตายปลากู ตายแล้วล่ะพี่น้องซอยมาท่านแล้วผมตากผ้าขึ้นมาเอา นี่อย่างว่าว่างคูรูดำๆอยู่นี่ว่าเดี๋ยวเบิ่งเอาปลาหมอ อ่ามึงเอ้ยเนาะ โพดโพ มึงกะกัดให้มันตายเที่ยเดียวแล้วไปยังว่าดีบ่ โอ้ยคุณลูกเอ้ยเนาะ ไปหาทำบาปทำกรรม เออไม่ต้องไปหวงของเขาดอกเอามา เดี๋ยวพ่อจะเอาไปทิ้ม ท่านได้ตายดีเด้นะ มันกินบ่ได้ลูกมันกินบ่ได้ กระดูกมันสิคาคอก้างมันสิคาคอ ก้างปลาหมอมีแต่ก้างแข็งๆอยู่เงียงมันโดยสันนี่ต่ำคอเอา เอ้ย กูละเงือดหลาย อัศจรรย์ใจละมึง เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะว่าอันนึงกับเรื่องนึงต่ำเขา โอเคนะเอามาให้เบิ้งเป็นในอะไรเอามาให้ดู ว่าแสบๆเนี่ยมัน ร้ายขนาดไหน เดินขึ้นมาเอาไปตากไปตากผ้ามา เอาผ้าไปตากมาเอาทำไมมันอะไรดำคู่ลู่อยู่เนี่ย ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นี่ เจ็ดโมงนิดๆนะครับนะ เออ เป็นหวัดนะครับนะเป็นหวัดไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดู ภูมิแพ้ขึ้นเชื่อมแล้วควันเชื่อมมันเข้าปากเข้าจมูก ภูมิแพ้ขึ้นเลย โอเคนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แสบๆหมาสอดรู้สวัสดีครับบ๊ายบาย